สวัสดีทุกคน วันนี้ผมได้ขาตั้งของ Geneberg มานะ เป็นขาตั้งกีตาร์สำหรับกีตาร์หัวตัดนะครับ ประกอบไปด้วยทั้งหมด 2 ชิ้นนะ นี่ชิ้นที่1เนาะ นี่มีโลโก้ด้วย นี่อีกชิ้นหนึ่งเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันประกอบยังไง โอเค วิธีประกอบนะครับ ตรงนี้มันจะมี เห็นไหมเนี่ย เป็นช่องนะครับ เราก็เอาเนี้ย2ชิ้นเนี้ยเสียบใส่กัน ตึง นะ เสียบใส่กันปั๊บ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาตั้งกันดู เนี่ยพอประกอบเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะ คราวนี้เราลองมาตั้งตึ๊ก นี่ กีตาร์ของเรามันก็จะ ตั้งตรงเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ขาตั้งทั่วไป เป็นอย่างนี้ เราต้องวางเอียงไง อย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะ กลัวล้มอ่ะนะ อ่ะ อีกทีหนึ่งนะ สวยงาม สนใจrockplanetนะครับ